อาบน้ำกลับบ้านดีกว่านะคะแม่แม่คำวันต้งบอกว่าไม่อาบน้ำนะคะ ลงไหมล่ะน้ำอ่ะโอ๊ย โอ้ โมโหนะคะมีโมโหด้วยวันนี้นะคะ โอ้ นี่นะคะแม่แม่คำเหมือนของเรานะคะเดินออกมาจากบ้านสีนวลนะคะไม่อยากกลับนะคะแม่แม่มีส่งเสียงร้องนะคะ นี่นะคะอาการของคำหมื่นนะคะแม่แม่ หลังจากที่เราออกมาจากบ้านสีนวลนะคะเป็นยังไงเนาะส่งเสียงร้องนะคะ ไม่อยากกลับนะคะอยากไปหาสีนวล นี่นะคะ อาบน้ำนะคะไม่รู้ว่าจะอาบน้ำได้หรือเปล่านะคะไม่ยอมลงน้ำนะคะแม่แม่ ขวัญ ไม่ยอมลงน้ำนะคะ จะหันหน้าไปที่บ้านสีนวลอย่างเดียวเลย คำหมื่นไม่ใช่เด็กๆนะ อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อนโอ้ ส่งเสียงร้องขู่ควานโต้งนะคะสงสัย พูดไม่ได้นะคะสงสัยบอกความรู้สึกบอกว่าไม่อยากกลับอยากไปหาสีนวลนะคะยังคิดถึงสีนวลอยู่เลยนะคะ ยังคิดถึงสีนวลอยู่ ลงไหมล่ะน้ำอ่ะโอ๊ย คำหมื่นระวังปวดแข้งปวดขาคำหมื่นระวังระวัง ดูคำหมื่นของเรานะคะเวลาล่าเริงก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ไม่ยอมอาบน้ำ กลับบ้านดีกว่านะคะแม่แม่คำวันต้งบอกว่าไม่อาบน้ำนะคะ นะคะ ลงแล้วและแล้วก็ลงได้แล้วนะคะ เอาค่อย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  โอ้ยคำหมื่นเนาะ โอ้ขนาดลงไปในน้ำนั่น โอ้ กว่าจะอาบน้ำได้นะคะแม่แม่ ขนาดอาบน้ำก็ยังเป็นห่วงนะคะยังเป็นห่วงเพื่อนสาวนะคะ ยังชำเลืองนู่นบ้านสีนวลนะคะแม่แม่หลังคาแดงๆนู่นนะคะ ยังชำเลืองมองรอ มองไปหานะคะ ขนาดทั้งอยากอาบน้ำทั้งหิวน้ำนะคะแม่แม่ <laughs> ห่วงควานโต้งบอกว่าห่วงเพื่อนมากกว่านะคะทั้งที่หิวด้วยนะคะอยากเล่นน้ำก็อยากเล่นน้ำดูนะคะดูดื่มน้ำอยากอาบอยากเล่นอยากกินน้ำแต่ก็ว่าห่วงเพื่อนนะคะ ยิ่งกว่าเด็กๆอีกนะคะแม่แม่ สงสัยวิ่งเหนื่อยนะคะ โอ้ส่งเสียงคำรามนะคะ โอ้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  เล่นน้ำทีน้ำสะเทือนเลยนะคะ โอ้ โอ้ เล่นน้ำแรงมากๆเลยนะคะสงสัยจะเอาควานโต้งลงแน่ๆเลย <laughs> จับแน่นๆนะคะวันนี้นะคะโอ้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  วิ่งแล้วนะคะแม่ โอ้ยคำหมื่นของเราเนาะ ดูนะคะ กลับบ้านได้ไหม วันนี้จะกลับบ้านได้หรือเปล่านะคะแม่แม่ ก็พาไปหาสีนวลอีกรอบก็ได้ มันไกลใช่ไหม โอ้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  โอ้ยคำหมื่น ค่อยๆหลอกล่อไปทีละนิดใช่ไหม <laughs> นี่นะคะก็ได้เดินกลับบ้านได้แล้วนะคะแม่แม่ คิดว่าจะกลับบ้านไม่ได้นะคะแม่แม่วันนี้คำหมื่นนะคะ ใกล้ถึงบ้านพี่ดาวแล้วนะคะเรามาดูกันนะคะจะแวะบ้านพี่ดาวหรือเปล่านะคะ หลังจากที่ร้องกระวนกระวายนะคะอยากไปหาแต่สีนวลอย่างเดียวเลยนะคะ พี่ดาว นี่แวะบ้านพี่ดาวแล้วนะคะ นี่นะคะ แวะบ้านพี่ดาวแล้วนะคะ โอ้พี่ดาวมีอะไรกินไหม นี่นะคะ อาบน้ำนะคะ นี่นะคะ ก็ได้ มาแวะบ้านพี่ดาวนะคะ
200ละจะกินนี่อย่างมืออื่น
นะคะ
ค่ากับเขาเลยล่ะ
พี่ดาวเอามีอะไรกินบ้างพี่ดาว เนี่ย นะคะ มาบ้านพี่ดาวนะคะแม่
นี่คุณแม่เป็นไหค่ากับเขามากก็เลยว่าจะไปกินกับสถาปัตย์ก็ดีว่าสอย
นี่นะคะ
โอ้ยให้เขาเงินกินน้ำแน่
ดูนะคะดูนะคะพี่ดาวนะคะห่วงดูโอ้ยดึงไปหมดเลย
กองไว้ให้หนาเจ้าของ
ดึงไปหมดเลยนะคะ คำหมื่นไม่หิวนะคะคำหมื่นคิดถึงเพื่อนนะคะ ยังห่วงสีนวลอยู่เลยนะคะแม่แต่พอมาถึงพี่ดาวไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยนะคะ
หอบไปไว้หนาเจ้าของเลย
ยังมีเสียงร้องคำรามนิดหน่อยนะคะแม่ยังมีเสียงร้องค่อยๆนะคะ นี่นะคะ โอ้
โอ้
โมโหนะคะมีโมโหด้วยวันนี้นะคะ โอ้
พี่ดาวไปด้วยเจ๊เบิร์ด เอาพี่ดาวไปด้วยเจ๊หมื่นเจ๊หมื่นเพิ่งไปเที่ยวมานะคะเจ๊หมื่นไปหา สีนวลมา
โยนต้นสับปะรดใส่ไก่เลยนะคะโอ้ดูนะคะคำหมื่นของเรามีอาการโมโหนะคะแม่วันนี้นะคะโอ้ย
ไล่ไก่นะคะขมือ ขมืออันนี้เพื่อนเขาได้นี่ ขมือไม่รู้จักเพื่อนพี่ดาวเหรอ
วันนี้โมโหนะคะคำหมื่นอาการโมโหนะคะเห็นอะไรก็ไล่อย่างเดียวเลยอู้
พาพี่ดาวไปด้วย
ต้นสับปะรดไม่กินนะคะโยนใส่ไก่หมดเลยนะคะ นี่นะคะ
ไก่
ไม่กินนะคะไม่กินนะคะดูนะคะ โอ้
โอ้ขมือกับเจ๊สีนวลเหมือนกัน
โยนต้นสับปะรดนะคะ
เลยไอ้เพื่อนตาสายพันธุ์เขาเลยนี่แหละ ดูขมือนะคะ
โมโหนะคะแม่
เห็นไหมนี่
ไม่ยอมน้องไก่นะคะ
ชิมแล้วกันแล้ว
<laughs> ดูกับเหมือนของเราทำนะคะไม่ยอมไม่ยอมน้องไก่นะคะดูนะคะโอ้ ระวังนะน้องไก่ระวังต้นสับปะรด วันนี้สงสัยหงุดหงิดนะคะแม่แม่แบบยังไม่อิ่มนะคะยังอยู่กับสีนวลยังไม่พอใจนะคะแม่แม่ ดูนะคะพี่ดาวก็หอบต้นสับปะรดหนีนะคะกลัวคำหมื่นแย่งนะคะแต่คำหมื่นของเราวันนี้ไม่ทานนะคะ อาฆาตกับน้องไก่อย่างเดียวนะคะวันนี้นะคะ ดูนะคะจะไปแย่งพี่ดาวยังไงนะคะไม่แย่ง
นี้นะคะดูค่ะ ไอ้ที่กินด้วยที่เป็นที่ตัวเองในบ้านที่นะกินแบบว่ากินจุมาก
นะคะ ต้นสับปะรด น้องน้ำเอามาให้ทานไม่ทานนะคะแม่แม่โยนใส่น้องไก่อย่างเดียวเลยนะคะ คำเหมือนบอกวันนี้อารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่บอกนี้นะคะ ควานโต้งบอกว่าตอนเย็นก็จะพาไปหาสีนวลอีกนะคะแม่แม่เราจะปลูกด้วยกันไม่ได้นะคะเพราะบ้านสีนวลก็หลังเล็กนะคะ เพราะว่าน้องที่บ้านก็ยังรออยู่นะคะแม่แม่ไม่กินนะคะเก็บไปให้พี่ดาวคืนแล้ว เก็บต้นสับปะรดที่โยนใส่น้องไก่ไปให้พี่ดาวคืนแล้วนะคะ
เจ๊มาแต่เที่ยวค่ะ เดินออกกำลังกายนะคะแม่ยุบอกไปหาเจสีแม่น่าจะไปหาจากเจสี มาแต่เจ๊
นี่นะคะน้องไก่ก็ดูนะคะ อยากลองดีกับคำหมื่นดูนะคะ
เมือนเพื่อนพี่สาวนะ
น้องโอ้ย น้องไก่ระวังนะระวังนะระวัง ระวังไส้แตกนะคะน้องไก่
จับอาวุธอย่างเดียว
โอ้ย
เจ๊นะคะไม่ไล่ไก่อย่างเดียวเลยเจ๊
ต้นสับปะรดเขาเอามาให้กินไม่ได้ให้เอามาไว้ให้ไล่ไก่
เจ๊ตั้งหน้าตั้งตาไล่ไก่อย่างเดียวเลย
พี่ดาวก็ทานอย่างเดียวนะคะไม่สนใจคำหมื่นเลย
อันนี้มาหันมาคนนี้
โอ้ย
โอ้เจ๊
คำหมื่น
ไอ้เพื่อนตามสายพันธุ์เขาเพื่อนตามสายพันธุ์
คำหมื่นไม่รักนะคะแม่แม่คำหมื่นจะไล่อย่างเดียวนะคะ ขอ
เจอกันนะคะ
นะคะกลับแล้วนะคะแม่แม่เราจะเดินเข้าบ้านแล้วเพราะว่าน้องรออยู่นะคะแม่แม่